ไปเอาสังมานะ
ไก่ป่า
เว้าไปเรื่อย ไปเชยอีกนะ พอน ได้มาอีกสองหัว ไปเก็บผักอีตู่เนาะ หรอไหม ฮะ บ่ ผักอีตู่เอากกนี่เด้อ นั่นแหละ กกเขาน่ะ เข้าไป มันต้องเข้าไปอีก มันต้องเดินเข้าไปอีก วางก่อน เออ เราบ่วางหยังจักอย่าง ย่างเข้าไป นี่ผักอีตู่ที่ลึกลับอันแซ่บๆ อยู่ตรงนี้ มุดเข้าไป
มันบ่เหลือแล้ว
ได้อยู่บ่ เออ พอแล้วส่ำนะฮะ
เอ้า เบิ่งหม่องอื่นบ่มีอีกบ่
ได้ส่ำนี้เพิ่นว่า
เบิ่งกินหมดแล้ว อันนั้นหลาย
โอ้ ยังสิไปหาอีกอยู่ ผู้ใดสิไปนำเด้อ เข้าไปหกปานนะ อยู่ไส ออกมา ออกมา ยังไปเลาะอยู่ผู้ ไป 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 เมือ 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 ยังสิไปเลาะอ้อมอยู่ มันได้ส่ำนี้ก็เอาละ ให้มันเดือดก่อนคราวหนึ่ง
ข้อยอยากกินตั้งแต่มันบอกให้แกงให้กินแน่ กินแน่ บ่เฮ็ด
ของกินบ่ได้หั่นติ
จนปลีหมดไปหลายหัวแล้ว
สมพอแหละ ให้มันเดือดอกๆ ก่อน ใส่เกลือ
วัตถุดิบหลัก
ปลาแดก
ไม่ต้องใส่แบบวัตถุดิบหลัก
บ่ ปลาแดก กินคือสิเค็มนี่เนาะ บ่เค็มดอก
ได้ใส่ปี
ใส่อูมามิ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย เติมน้ำแล้วบัดนี้ ให้น้ำเดือดบัดนี้นะ
นึกว่าไปสับใส่พุ้นเลย
บ่แล้ว สับใส่นี่แหละนี่ อยากกินหยังบ่อยากนี่
มันแซ่บ เจ้าบ่ฮู้ของแซ่บน่ะ
แซ่บอีหยังเจ้า
แกงปลีนี่แหละ
ต้องฟ้าวสับมันสิดำ
บ่ได้ใส่เกลือบ่
บ่ เกลือบ่มีผล เจ้าได้มาสามหัวนะ
หัวนั้นมันน้อย สองหัวใหญ่กับหัวน้อยๆ
บ่ คือว่าเอาหัวเดียวตอนไปนะ
ตรงนี้มันมีหัวเดียว เลยย่างไปเบิ่งของที่เขาเจ้าข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่ง มันละได้อีกสองหัว ไปเจอหัวใหญ่หัวหนึ่งพอดีเลย มีอีกเขาก็เอาอีก ใส่อีกหลายๆ เขาสิต้องกินผักหลาย
แม่นติ
ผักมีประโยชน์
สับปานหมากหุ่งได้เลยนี่
เออ ก็เห็นเขาก็หั่นเป็นอันนี้แหละ
บางคนหั่นเป็นแว่นเป็นแว่น ข้อยว่ามันบ่แซ่บ สับแบบนี้มันจั่งแซ่บ
บางคนเขาก็ผ่าสี่ผ่าแปดหยังก็ผ่า จริงต้มข่าไก่ก็แซ่บนะ ใส่ปลี
บ่
เออ
เจ้าไม่บอกแม่ทำให้กิน
เออ รอแม่มาก่อน
เป็นเวียกเป็นยากแม่อีกแล้ว
เฮ็ดอันนี้นำ ไปเฮ็ด เอ้ย ไม่ใช่ ห่อหมกนำ
ให้แม่เฮ็ดให้กินเด้อ
ไปซื้อปลาอินทรีให้แม่ทำหมก รู้สึกว่า โอ้ มันแซ่บดีนะ เราลองทำกันบ้างไหม
บ่ ค้าน
ทำบ่เหมือนกันติ
<laughs>
ว่าครับ
ค้าน สูตรไผสูตรมัน ไปใส่หม้อ
มันก็บ่ได้หลายนะ บ้า มันก็ยอบลง
บักหลาย หาเว้าว่าบ่หลาย
เอาเฮ็ดที่กินสองสามมื้อนะ เปิดไฟแฮงแล้ว
นี่แนวเฮ็ดบ่ให้มันดำ น้ำมะขามเปียก แต่บ่ใส่หลายเด้ ใส่หลายส้ม ใส่ส่ำนี้แหละพอ เฮ็ดบ่ให้ปลีดำซื่อๆ เวลาละปลีก็สิขาวคือเก่า ให้ปลีสุกก็กินได้แล้วนี่ ใส่ผักอีตู่อันน้อยนิดของเฮา พอให้มันได้กลิ่น
มันสิได้กลิ่นอยู่
ได้กลิ่นอยู่ดิ ผักอีตู่อันหอม ผักอีตู่อันนี้ อีตู่หยังฮะ อีตู่เขาเจ้าปลูกเอง
ตู่บ้าน
แล้วละ ปิดแก๊ส เอาไปเสิร์ฟให้ลูกได้ มาให้ซิม เมื่อกี้นี่ไม่ซิม
เมื่อกี้ยังอมยาอยู่
ดูนี่ลูก เห็นไหมลูกนะ ออกจะน่ารัก ทำหน้าที่ตัวเอง
ไม่เบื่อป้าดินหรอก อ้วนก็อ้วน
เฮ้ย เว้าปานเจ้าของมึงหั่น เบิ่งพุ้น เฮ็ดปากพุ้น งึบๆ งับๆ พุ้น พอแล้วแหละ
เอาอีก
มาตักน้ำเข้า น้ำเข้าอยู่นี่
กินเยอะ
ๆ บอกเจ้าของเด้อ นี่ จานนี้ตักเยอะๆ จานนี้ต้องการบริโภคหลาย
ๆ พุงเพิ่นน่ะ เดี๋ยวกินไม่อิ่มเด้
เอาอีก เอาอีก
เดี๋ยวมันจะร้องโจ๊กโจ๊ก
เอาอีก เอาอีก เอา เอาหน่อยแท้
เอาอีกเหรอ
ของเพิ่นนั่น บ่ ของเขาพอแล้ว
นั่น
ป้าหลินดึง
กันทำไมเนี่ย
ก็บอก เขาบอกว่าเขาไม่เอา
ป้าหลินดึง
ก็เขาบอกว่าเขาไม่เอา ก็ยังจะตักให้
เก็บเลยข้าวน่ะ
ป้าหลิน
จะมาบอกว่าเขาได้ไง ก็เขาบอกว่าไม่เอา ก็ยังจะตักให้ เจ้าของหาตักหลายๆ หั่น กินเข้าไปหลายๆ